สบายดีท่านผู้ชมทุกคนทุกคนเนาะ อ่าในมื้อนี้เนาะเฮาก็จะมาสอนจะมาบอกวิธีการเช็ครุ่นมือถือ Oppo แทบทุกรุ่นที่บ่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้บ่ว่าจะเป็นเครื่องติดล็อก หรือว่าเครื่องติด passcode เนาะติดรหัสผ่าน ที่เจ้าบ่สามารถเข้าเครื่องได้ แต่ว่าเจ้าอยากรู้จักรุ่น เจ้าอยากรู้จักโมเดลเนาะว่ามือถือของเจ้าอย่างเช่นของเฮานี่ว่ามันมันเป็นรุ่นอีหยังแต่ว่าเฮาเข้าเครื่องบ่ได้มันติดล็อกอยู่ เนาะเฮาจะเช็ครุ่นเช็คโมเดลก่อนว่าเฮาจะได้ไปไปหาวิธีปลดล็อกถูกวิธีเนาะหรือว่าเฮาจะได้ใช้โปรแกรมปลดถูกเนาะ อ่าวิธีการง่ายๆเนาะสำหรับใครที่ติดอัน หน้าแบบนี้เนาะ ให้เครื่องมันล็อกลงมาก่อนเนาะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวบอกมันจะเป็นแบบนี้เนาะค่อยๆปัดกล้องขึ้นมา มันจะขึ้นมากล้องเจ้าจึงค่อยถ่าย ถ่ายแล้วก็สังเกตให้มันเป็นรูปติดขึ้นมาก่อนเนาะว่าเฮาถ่ายติดแล้วคลิกเปิดตัวนี้ขึ้นมา ให้มันเปิดรูปที่เฮาถ่ายแล้วก็มาคลิกตัว i เนาะ อ่า เพิ่มเติมมันนี่ มันก็จะมีบอกว่า อุปกรณ์ Oppo เอ ห้า เอส เนาะหรือว่าไผที่เข้าแบบนี้บ่ได้กรณี คนเข้าแบบนี้บ่ได้เนาะ เจ้าติดแบบนี้เนาะเจ้าปัดขึ้นมาหน้ารหัสผ่านมันจะมีคำว่าโทรฉุกเฉินหรือว่า emergency เนาะคลิกเข้าไป แล้วก็มาคลิกโค้ดมันเนาะดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยม เนี่ยมันจะเด้งมาขนาดหน้านี้ขึ้นมาเนาะให้เจ้ามาเลือกหาคำว่า software version เนาะที่นี่เนาะ หรือว่าจะเช็ค IMEI ก็ได้เนาะเราเอา IMEI ไปเช็คแต่ว่ามันจะยากหลายขั้นตอนเกินไป เอามาคลิกคำว่า software version เนาะคลิกเข้าไป มันจะเด้งขึ้นมาในนี้เจ้าสังเกตคำว่าโมเดลเทิงนี้ โมเดลนี่มันจะเขียนว่า ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เนาะบัดนี้เฮารู้จักแล้ว ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เฮาก็มาใส่คอมเฮาหาบัดนี้เนาะหรือว่าจะหาในมือถือก็ได้ไปใส่มือถือเนาะ บัดนี้เฮาก็เปิดอันนี้ขึ้นมาหรือว่าจะเข้าไปใน YouTube ก็ได้เนาะ เข้าไปใน YouTube พิมพ์ใส่ว่า ซี พี เอช ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แบบนี้เนาะ เด้มันก็จะขึ้นมาว่า Oppo เอ ห้า เอส เนาะ แบบนี้มันจะบอกเราว่า Oppo เอ ห้า เอส เนาะ ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า หรือว่าไผที่ใช้โปรแกรมอยากเช็คหาในโปรแกรมมัน Unlock Tool แต่ว่าเช็คโมเดลมันก็ได้ในโปรแกรมใหญ่โปรแกรมใดหรือว่าเว็บไซต์ใดที่เจ้าใช้เนาะอย่างเช่นเราจะใช้ Unlock Tool เช็ค มันเลือกที่เช็คโมเดล เลือกที่ Oppo ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ก็ได้เนาะหรือว่าพิมพ์ใช้หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ก็ได้ แบบนี้ก็ได้คือกันคลิก Enter เด้มันก็จะขึ้นมาบอกว่า ให้เจ้าสังเกตคำว่า device name เนาะ มันจะบอกว่า ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แล้วก็มาเบิกอันโมเดลมันมันก็เป็น เอ ห้า เอส เห็นบ่ เอ ห้า เอส มันมี ซี พี เอช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แล้วก็ ซี พี เอช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เนาะ ก็คือว่าโปรแกรมไอ อ่า โปรแกรม Unlock Tool ของเฮานี่มันรองรับเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมใช้โปรแกรมใดปลดก็ให้เจ้าฮู้จักรุ่นแล้วเจ้าก็ไปหาวิธีถือว่าเจ้าจะใช้โปรแกรมใดในการปลดมันเนาะ อ่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมคนที่จะเช็ครุ่นมือถือเนาะ Oppo หรือว่า Vivo แทบทุกรุ่นนั่นล่ะเนาะที่ติดพาสโค้ดติดรหัสผ่านอยู่ จะบ่สามารถเข้าไปเบิ่งโมเดลเครื่องได้เนาะ อ่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอขอบใจ